สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Big D Hardware จะมารีวิว ปั๊มชักยี่ห้อ Maktro ฟังไม่ผิดค่ะ MAKTRO Maktro ตัวนี้นะคะจะใช้สำหรับดูดน้ำเข้าบ้าน ดูดน้ำรถสปริงเกอร์ แต่ว่าไม่เน้นดูดน้ำเยอะนะคะ ใช้พลังงานน้อย ตัวนี้จะใช้กับมอเตอร์ 1.3 แรงเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เขาจะติดสติกเกอร์ว่าระวังของปลอมด้วย ทุกคนสามารถดูได้ที่ยี่ห้อนะคะว่าเป็นยี่ห้อแท้ไหม MAKTRO นะคะ Maktro ตัวขาตั้งข้างบนนะคะ จะเป็นตัวขาตั้งสำหรับวางมอเตอร์ ตัวนี้นะคะจะเป็นปั๊มชักที่ใช้สำหรับระบบสูบชัก ส่งน้ำแบบไหลเรื่อยๆค่ะ ในอัตราที่สม่ำเสมอหรือคงที่ นี่เราซูมไปใกล้ให้ดูเลย ตัวนี้นะคะที่ซูมให้ดูเนี่ยจะเป็นขนาด 1 นิ้ว ถ้าทุกท่านสนใจนะคะ สามารถทักมาได้ที่เพจ Big D Hardware หรือว่าทักมาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แม่ค้าใจดีแนะนำให้ทุกอย่าง เข้ามาถามได้เลยนะ อ้อลืมบอกไปว่าตัวนี้เป็นรุ่นอย่างดีค่ะ ตัวอะไหล่เนี่ยก็จะดีกว่าในรุ่นทั่ว